วันที่น้องทองพร่ำเพ้อหาผู้ชาย อยากหาความรักดีๆ ก็มีพี่สีนี่แหละที่คอยมาเตือนสติ จำใส่สมองไว้นะคะ ไม่มีใครดูแลเราเท่าตัวเองได้หรอก จะไปไขว่คว้าหาความรักจากผู้ชายทำไม ผู้ชายมันมาแล้วมันก็ไป สุดท้ายเราก็ต้องพึ่งตัวเอง สรรเสริญนักข่าวมือถือ ตอนทองโดนยิง พี่สีก็มาหาคนแรก ทองให้พี่สีกลับมาเร็วๆเพราะเหงา ทองจะทำภารกิจอะไร พี่สีก็ให้พร EP นี้เพื่อนหญิงพลังหญิงมาก นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ปกติเนี่ยด่ากันเอาเป็นเอาตาย ชื่นชมใบเฟิร์นขนาดบางซีนเล่นโดยไม่มีบทพูด สื่ออารมณ์สายตาล้วนๆ แล้วคนดูที่ดูก็เข้าใจในความคิดของตัวละครนั้นจริงๆ ได้ทั้งอารมณ์ความเข้มข้นของการแสดง รวมถึงการแสดงออกทางอารมณ์ อย่างน้ำตาที่สั่งได้อีก EP เนี้ยแค่ดูการแสดงของนางก็โคตรคุ้มละ สรรเสริญนักข่าวมือถือ